สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องศักราชนะคะ ศักราชนะคะในประเทศไทยของเรามีการใช้ทั้งศักราชแบบไทยและศักราชแบบสากล โดยศักราชแบบไทยที่ปรากฏนะคะจะเจอในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่นพุทธศักราช จุลศักราช มหาศักราชและรัตนโกสินทร์ศกนะคะส่วนศักราชสากลที่ใช้ในประเทศไทยและ ใช้ เป็นสากลที่ได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายนั่นก็คือคริสตศักราชและฮิจเราะห์ศักราชนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนแต่ละศักราชความเป็นมาว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรเรามาเข้าใจความหมายของศักราชก่อนนะคะ ศักราชคืออะไรนะคะศักราชก็คือ อายุเวลาซึ่งกำหนดตั้งขึ้นเป็นทางการ เริ่มตั้งแต่จุดใดจุดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นที่หมายเหตุการณ์ที่สำคัญเรียงลำดับกันเป็นปีๆกันไปเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เมื่อมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะคะเราก็จะ ให้นับจากเหตุการณ์สำคัญนั้นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เริ่มศักราชใหม่ของการเรียนออนไลน์ เริ่มศักราชใหม่ของการขายของออนไลน์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจความหมายศักราชแล้วนะคะเราไปเรียนรู้ที่มาของศักราชกันเลยค่ะ ศักราชแรกนะคะที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะเป็น พุทธศักราชนะคะ พุทธศักราชนะคะเริ่มนับปีที่พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานนะคะซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีการนับไม่เหมือนกันค่ะ สำหรับประเทศไทย ประเทศลาวและประเทศกัมพูชานะคะก็จะเริ่มนับปีที่1เริ่มนับตั้งแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วหลังจาก นั้น1ปีนะคะ ส่วนประเทศอินเดียประเทศศรีลังกาและประเทศเมียนมาเริ่มนับปีที่1ตั้งแต่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในปีนั้นเลยนะคะดังนั้นเวลาของประเทศไทยของประเทศลาวและประเทศกัมพูชา จะช้ากว่าประเทศอินเดียศรีลังกา และเมียนมานะคะอยู่1ปีค่ะ ศักราชต่อไปนะคะก็จะเป็นคริสตศักราชนะคะตัวย่อก็คือคศ นะคะ เขาเริ่มนับเอาปีที่1นะคะปีแรกเลยนะคะเริ่มนับเอาปีที่พระเยซูพระราชสมภพนะคะในวันที่25ธันวา พระราชสมภพก็คือเกิดนั่นเองนะคะพระเยซูเป็นใครล่ะลูกพระเยซูก็คือ ศาสดาของศาสนาคริสต์นะคะ ส่วนคริสตศักราชนั้นนะคะจะนิยมใช้กับประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์เป็นหลักนะคะโดยเหตุการณ์ที่พระเยซูพระราชสมภพนั้นจะห่างจากปีพุทธศักราชอยู่ 543 ปีนะคะ ศักราชที่ 3 นะคะจะเป็นมหาศักราชค่ะตัวย่อคือมศ.นะคะจะเริ่มนับปีที่1นะคะคือเริ่มนับเอาปีที่พระเจ้ากนิษกะนะคะหรือพระเจ้าสริวาหนะแห่งราชวงศ์ศากยวงศ์นะคะอยู่ที่อินเดียนะคะ ซึ่ง เหตุการณ์ ของพระมหากษัตริย์ก็คือพระเจ้ากนิษกะนั้นนะคะท่านได้รบชนะศัตรูในปีเถาะซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 622 นะคะปีเถาะคือปีกระต่ายนะคะนักเรียน ศักราชนะคะ หมดหรือยังยังค่ะนะคะมหาศักราชนะคะยังเจอในประเทศไทยอีกนะคะประเทศไทยเราก็ใช้ซึ่งประเทศไทยเราเริ่มใช้ในสมัยสุโขทัยนะคะดังจะเห็นจากหลักฐานศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะและพระมหาธรรมราชาลิไทยทรงใช้มหาศักราชนั้นคำนวณเกี่ยวกับดวงดาวนะคะเพื่อพยากรณ์โหราศาสตร์นะคะ ศักราชนะคะถัดมานั่นก็คือศักราชสากลนะคะที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะใน ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามหรือชาวมุสลิมและแถบตะวันออกกลางนิยมใช้กันนะคะก็คือฮิตเลาะศักราชนะคะตัวย่อก็จะเป็นฮศนะคะเริ่มนับศักราชแรกนะคะเริ่มตั้งแต่ปีนบีมูฮัมหมัดนบีมูฮัมหมัดก็คือศาสดาของศาสนา อิสลามนะคะท่านได้เดินทางออกจากเมืองเมกะไปยังเมืองเมดินานะคะซึ่งมันตรงกับปีพุทธศักราช 1123 นะคะซึ่งเกิดขึ้นหลังปีพุทธศักราชอยู่ 1122 ปีนั่นเองนะคะ ศักราชถัดมานะคะก็จะเป็นจุลศักราชนะคะ จุลศักราชนี้นะคะตัวย่อก็คือจศนะคะก่อตั้งขึ้นโดยชาวพม่านะคะเริ่มต้นนะคะตั้งแต่พระเจ้าอโนทราแห่งพุกามรบชนะข้าศึกนะคะ เมืองพุกามก็คืออาณาจักรโบราณอยู่ที่เมืองพม่านั่นเองนะคะนักเรียนนะคะนิยมใช้กันแพร่หลายใน ดินแดนอาณาจักรล้านนานะคะพม่าสุโขทัยในตอนหลังๆนะคะแล้วก็กรุงศรีอยุธยาจะใช้ในช่วงเสียกรุงครั้งที่1นะคะเราเจอจุลศักราชอยู่ในพงศาวดารนะคะ ทีนี้นะคะบางตำราเขาก็บอกว่า ยึดเอาปีแรกก็คือปีที่สังฆราชบุบโสระหันนะคะลาสิกขาชิงราชสมบัติและให้ตั้งจุลศักราชขึ้นในปีพุทธศักราช 1181 นะคะ ศักราชนะคะที่ใช้อีกศักราชหนึ่งในประเทศไทยนะคะนั่นก็คือรัตนโกสินทร์ศกนะคะ ตัวย่อก็คือรศ.นะคะเริ่มใช้ครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2432 นะคะซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่ 5 ได้ทรงโปรดให้ใช้ในราชการนะคะซึ่งนับเอา ปีศักราชที่1นะคะปีศักราช1ไม่ใช่สิคะนักเรียนเริ่มนับ รัตนโกสินทร์1ตั้งแต่วันที่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะคะซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2325 นะคะซึ่งใช้ครั้งแรกเมื่อรัตนโกสินทร์ศก108 นั่นเองนะคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไม ในเมื่อ รัชกาลที่ 5 ให้เราใช้รัตนโกสินทร์แล้วทำไมเราไม่ใช้รัตนโกสินทร์ศกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทีนี้นะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงศักราชของไทยอยู่ก็คืออยู่ในช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่6นะคะทรงโปรดให้ใช้ศักราชนะคะ ก็คือ พุทธศักราชนะคะแทนการใช้รัตนโกสินทร์ศกนะคะและเราก็เริ่มใช้นับตั้งแต่รัชกาลที่ 6 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ดังนั้นนะคะเราก็เลยใช้พุทธศักราชเป็นศักราชประจำชาติก็เพราะว่า เรา นับถือศาสนาพุทธนะคะเป็นศาสนาประจำชาตินั่นเองนะคะเราก็เลยต้องใช้พุทธศักราชหลังจากที่รัชกาลที่6นะคะทรงประกาศใช้ นะคะ จบแล้วค่ะนะคะ ที่มาของศักราชต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งศักราชแบบไทยและศักราชแบบสากลนะคะนักเรียนคะถ้านักเรียนคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะคุณครูฝากนักเรียนกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะแล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย